واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่าน ขอสั่งเสียต่อกับผมเองและกับพี่น้องทุกคน ว่าให้พวกเรานั้นมีความยำเกรงต่อ Allah ยำเกรงพระองค์ ทุกสภาพการ ไม่ว่าจะที่ลับหรือว่าที่แจ้ง ยำเกรงพระองค์ ไม่ว่าเรานั้นจะมี ความทุกข์ หรือว่ามีความสุขยำเกรงพระองค์ไม่ว่าเรานั้นในยามที่เรามั่งมีหรือว่าในยามที่เรานั้น ขัดสน ยำเกรงพระองค์โดยกับการ กระทำในสิ่งที่พระองค์นั้นทรงสั่งใช้ และการออกห่างในสิ่งที่พระองค์นั้นทรงสั่งห้าม พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน เรา ยังอยู่ใน ช่วงสภาวะของ การเกิดโรคระบาด หรือว่าที่เราเรียกว่าโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ ช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลา สำหรับผู้ศรัทธา เขายอมที่จะต้องได้บทเรียนจากเหตุการณ์นั้นๆ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน เมื่อมีเหตุการณ์ซึ่งโรคระบาด เราทุกคน มีการป้องกันตัวเอง ป้องกันลูกหลานของเรา ป้องกันคนรอบข้างของเรา ป้องกันพี่น้องของเรา ว่าไงบอกเขานั้น ต้องมีโอกาสเพื่อไปประสบกับการติดเชื้อ ติดโรคระบาด พอได้พี่น้องพอเขารู้ถึงอันตรายเขารู้ถึงผลกระทบ ที่จะ หากว่าตัวเองและกับพี่น้องนั้นไปประสบนั้นมันจะเป็นอย่างไร อย่างน้อยๆที่สุดหากว่าติดพี่น้อง สำหรับบางคนอาจจะไม่ถึงตาย แต่ว่า เมื่อหากว่าถูกตรวจพบแล้วนี่ เขาก็ต้องถูกกักตัวเองออกจากพี่น้องของเขาออกจากลูกของเขาออกจากแม่ของเขาออกจากป่าของเขา ไปอยู่ในสถานที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ เมื่อถึงเวลาให้อาหารก็จะมีเจ้าหน้าที่เอาอาหารมาให้เมื่อถึงเวลาให้ยาก็จะมีเจ้าหน้าที่เอายามาให้โดยกับการยืนห่างๆเขาจะต้องประสบกับชีวิตที่อยู่โดดเดี่ยวแบบนั้นเป็นกี่วัน กี่เดือนแล้วแต่จนกว่าเขาจะให้ นี่แค่น้อยๆแต่หากว่านักไปกว่านั้นบางคนเมื่อติดแล้ว อาจจะต้องสูญเสียถึงชีวิต ดังนั้นมนุษย์ ก็เลยที่จะปกป้องอย่างเต็มที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองนั้นและก็คนในครอบครัวของพวกเขานั้นต้องประสบกับการติดเชื้อนั้น นี่คือการที่เรานั้นปกป้อง ตัวของเราใช่ไหมพี่น้องให้อย่าต้องประสบกับอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับโควิด -19 เราทำมันอย่างเต็มที่ทุกวิธีทาง ก่อนออกจากบ้าน เราใส่แมส ใช่ไหมปฏิบัติตามคำแนะนำของทางกระทรวงสาธารณสุขที่เขาได้คำแนะนำไว้ เราพยายามล้างมือบ่อยๆโดยกับเจลแอลกอฮอล์ก็ดีหรือไม่กับโดยกับสบู่ น้ำสบู่ก็ดี เราล้างมันมาก เราปิดป้องกันทุกอย่าง บางทีเราก็ใส่เฟซใช้ แม้กระทั่งการละหมาดการอิบาดะห์ของเรา ก็ยังมีข้อผ่อนปลนที่ว่าให้เรานั้นอนุญาตที่จะ หาเครื่องป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้ พวกเรานั้นประสบกับ การติดเชื้อโควิดหรือว่าแพร่เชื้อโควิดไปให้ผู้อื่นได้ และพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน นี่คือการป้องกันอันตรายที่มันจะเกิดกับเราในดุนยา เราป้องกันมันเต็มที่ขนาดนี้ เรากลัวมันขนาดนี้ และเสียละสลาทรงสั่งให้เราว่า ในอัลกุรอานพระองค์นั้นทรงสั่งอะไร แบบเรายังไงพี่น้อง ละสลาทรงสั่งว่ายาอัยยูลซีนาอามานุ กูอันฟุสกุม วะอะฮลีกุมนารอ อัลลอฮ์สั่งว่าโอ้ผู้ศรัทธาเอ๋ย จงคุ้มครองตัวของพวกเจ้าและครอบครัวของพวกเจ้าให้พ้นจากไฟนรก นี่คือสิ่งที่เรานั้นจะต้อง ปกป้องตัวของเราเองและก็ครอบครัวเราเอง ให้ยิ่งกว่าการเรานั้นปกป้องตัวของเราเองให้พ้นจากโรคระบาด การปกป้องตัวเองให้พ้นจากโรคระบาดไม่ผิดพี่น้องและก็จำเป็นด้วย จำเป็นที่ต้องปกป้องตัวของเราและการลูกหลานของเราคนรอบข้างของเรานั้น ให้ปลอดภัยให้ห่างไกลจากโรคระบาดตามคำสั่งที่ท่านนบีนั้น ได้สั่งเราไว้ อย่างเช่นคำสั่งว่าเมื่อรู้ว่าเกิดโรคระบาดที่ไหน คนในอย่าออกคนนอกอย่าเข้าและก็อื่นๆอีกมากมายที่เป็นคำสั่งและก็เป็นคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขก็ดี ให้เราใส่แมส ให้เราล้างมือให้มากๆให้เราพยายามอย่าไปอยู่ปะปนกับใน ฝูงคน มากๆใช่ไหมพี่น้อง ก่อนจะไปในเรื่องของให้ปกป้องตัวของเราและลูกร่างเราให้ปลอดภัยจากไฟนรกนี้อยากจะข้อกลับย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึง ในเรื่องของการตะวักกัน พี่น้อง มุสลิมเราหลายคน ยังเข้าใจผิด คำว่าการตะวักกัน กับการป้องกัน บางคนไม่ป้องกันอะไรเลยแล้วอ้างว่าตัวเองนั้นตะวักกัน เราบอกไม่ต่ออัลลอฮ์ นั่นคือความเข้าใจของคำว่าตะวักกันที่ผิด เราไปไหนมาไหนในขณะที่เกิดโรคระบาดเราไม่ต้องใส่แมสใส่ทำอะไรเราตะวักกัน คนใส่มันไม่ตะวักกัน มีไหมพี่น้อง อาจจะมีแต่การหน่อยเลยแหละคิดว่าพอหลายคนก็พยายามพูดอธิบายให้เข้าใจซึ่งคำว่าการตะวักกันนี้มันก็ต้องมาโดยกับการป้องกันเช่นกัน ในหะดีษพี่น้องหลักฐานจากหะดีษจากของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีชายคนหนึ่งกล่าวกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า โอ้ท่านรอซูลของอัลลอฮ์ ฉันควรจะผูกอูฐของฉัน และทำการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ หรือว่าฉันควรที่จะปล่อยมันไว้โดยที่ไม่ต้องผูกอะไรเลย แล้วทำการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ เขาถามว่าเขาพาอูฐมาใช่ไหมพี่น้อง ถามว่าฉันนี่ ต้องผูกอูฐก่อนใช่ไหมเลยก็มอบหมายต่ออัลลอฮ์หรือว่าไม่ต้องผูกแล้ว มอบหมายต่ออัลลอฮ์เลย ท่านนบีตอบว่ายังไงพี่น้องท่านนบีตอบว่าท่านจงผูกมันแล้วทำการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ ท่านนบีว่าให้ผูกมันเลยแล้วก็มอบหมายต่ออัลลอฮ์ สมัยนี้มีรถเครื่อง ขับรถมาเรา ลูกแกไม่ทอดเดินขึ้นมาเราเลยแล้วอ้างว่าตะวักกันต่ออัลลอฮ์ อันนี้ไม่ถูกต้องพี่น้อง ขับรถมาจอดที่มัสยิด ถอดกุญแจอย่างน้อยที่สุดถอดกุญแจ ที่ดีกว่านั้นล็อกคอมันเสียกัน งานนี้เดี๋ยวนี้คือการป้องกันและการตะวักกันการตะวักกันนี่คือการตะวักกันที่ถูกต้อง นะครับพี่น้อง แล้วก็ อีกเช่นกันแล้ว ในเรื่องของริสกีของเราพี่น้อง ในเรื่องของริสกี เราเองก็ต้อง ใช้การตะวักกันเหมือนกัน แต่การตะวักกันในที่นี้ไม่ใช่ว่าเรานอนอยู่บ้าน แล้วก็คอยริสกีมันมาหา เราจะต้องออกไปพี่น้อง ออกไปแสวงหาริสกีที่เราทรงประทานให้กับเรา และการมอบหมายต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเมื่อในหะดีษที่บอกว่า นกนั้นออกไปในตอนเช้า ในสภาพที่ทองนั้นมันว่างเปล่าและมันกลับมาในรังของมันในตอนเย็นนั้นในสภาพที่ทองมันนั้นเต็ม นี่คือการประกันริสกีจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็เช่นกันพี่น้องเราพยายามเต็มที่ในการแสวงหาริสกี ในทางที่ถูกต้อง นะอดทนถึงแม้ว่าในทางที่ถูกต้องเรานั้นจะได้ริสกีมาเพียงหน่อยนิดก็ตามแต่เราอดทนต่อริสกีที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดให้เราอันนั้น ในชีวิตของเราจะมีบารอกัตดีกว่าเรานั้นยอมที่จะ เอาทรัพย์สินมาในหนทางที่มันไม่ถูกต้องและนำมาเลี้ยงดูตัวเองและก็นำมาเลี้ยงดูครอบครัวทรัพย์สินที่ไม่ถูกต้องที่มาเลี้ยงดูตัวเองเอามากินเอามาใช้นั้นมันย่อมที่จะเป็นฟืนเป็นไฟในไฟนรก ครับพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน การป้องกันของเรานะครับอยากให้ได้เรากับผมเองหรือกับพี่น้องได้ข้อคิดในเรื่องของการป้องกันตัวเองจากโรคระบาดอันนี้และก็อย่าลืมที่จะป้องกันตัวเองและก็ลูกหลานของเราให้ปลอดภัยจากไฟนรกดังที่เราทรง สั่งใช้เราเช่นกัน พระศาสดาทรงสั่งใช้ไว้ในซูเราะห์อัตตะฮรีมอายะห์ที่6ซูเราะห์อัตตะฮรีมอายะห์ที่6ดังที่ยกไปข้างต้นว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกูอันฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ้ยจงคุ้มครองตัวของพวกเจ้าและครอบครัวของพวกเจ้าให้พ้นจากไฟนรก รอซูลลาห์เรียกผู้ศรัทธา โดยเฉพาะ รอซูลลาห์ทรงรักพวกเราเรียกพวกเรา ให้พวกเรานั้นฟังสิ่งที่จะพระองค์นั้นจะบอกพวกเราต่อไป ว่าได้พระองค์ว่า กูอัมฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอจงปกป้องคุ้มครองตัวของพวกเจ้าและครอบครัวของพวกเจ้าให้พ้นจากไฟนรก รอซูลลาห์บอกต่อว่า วะกูดุฮันนาสุวัลฮิญารอ เพราะอะไรพี่น้องเพราะเชื้อเพลิงของมันนั้น คือมนุษย์และก้อนหิน อย่าตัวของเราเป็นเชื้อเพลิงในนรกพี่น้อง และท่านทรงบอกต่อว่า อะลัยฮามะลาอิกะตุนฆิลาซุนชิดาดุนลายะซูนัลลอฮ์ มาอะมะเราะฮุมวะยัฟอะลูนะมายุมารูน มีมาลิกะห์ผู้แข่งกล่าวคอยเฝ้ารักษามันอยู่ พวกเขาจะไม่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ในสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชาแก่พวกเขา และพวกเขาจะปฏิบัติตามที่ถูกบัญชา พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน ปกป้องตัวของเราและก็ครอบครัวของเราให้ปลอดภัยจากไฟนรกยังไง โดยกับไรพี่น้องก็ด้วยกับการที่เรานั้น กระทำในสิ่งที่เป็นการจงรักภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตัวของเรากระทำในสิ่งที่เป็นการจงรักภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ ให้ตัวของเราออกห่างจากสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่อพระองค์ ตัวเราเองยังไม่พอเราจะสร้างให้ ปกป้อง ครอบครัวของเรากัน ตักเตือนพวกเขา สอนพวกเขาหากเรามีความรู้เราสอนพวกเขาในสิ่งที่เราสร้างทรงสร้างใจกับพวกเขาไม่ว่าจะเป็นการละหมาด การอ่านกุรอานการ อะไรก็ตามที่เป็นคุณงามความดีที่เราทรงสร้างใจหากเรามีความรู้เราก็จะต้องสอนกับลูกหลานของเรากับคนในครอบครัวของเราแต่หากเราไม่ใช่เป็นคนที่รู้ เราก็ต้องพาตัวของเรานั้นและกับลูกหลานของเราไปสู่ การเรียนรู้ทุกวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ เราแทบจะไม่ต้องออกไปจาก บ้านเราเลยในการที่จะแสวงหาความรู้ความรู้มันมาถึงบ้านเราแล้วความรู้มันมาถึงมุงเราแล้วอยู่ที่เราเองต่างหากที่จะ สนใจศึกษาแสวงหาความรู้เหล่านั้นหรือไม่ นะครับ แต่หากว่าเราทำได้พี่น้องอินชาอัลลอฮ์เราเองตัวของเรา ครอบครัวของเรา ก็จะปลอดภัย จากไฟนรกที่พระองค์นั้นทรง สัญญาคาโทษเอาไว้ นะครับพี่น้อง <coughs> อีกประการหนึ่งพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน เราสลาสั่ง ให้เราปกป้องตัวของเราและลูกของเราให้พ้นจากไฟนรกใช่ไหม วันนี้บางคนที่ผ่านมาอาจจะเคยกระทำความผิด อาจจะเป็นพิษเหล็กพิษใหญ่พิษหมากพิษหน่อยก็ตามแต่ เขาอาจจะหมดหวังเขาอาจจะสิ้นหวังในการที่จะกลับตัวมาเป็นคนดี แต่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน สำหรับผู้ที่เคยทำความผิดนี้ พี่น้องเชื่อไหมว่าบางทีเขาอาจจะได้ข่าวสวรรค์โดยกับความผิดที่เขากระทำมีกันนะพี่น้องข่าวสวรรค์โดยกับการทำความชั่วโดยกับการทำความดี ยังไงล่ะ อัลเลาะห์ทรงกล่าวในอัลกุรอานว่าอิลลามันตาบะวะอามานะวะอามาละวะอามิละอามัลันศอลิฮะฟะอุลาอิกะยุบัดดิลุลลอฮุซัยยิอาติฮิมฮะซะนาต วะกานัลลอฮุฆอฟูรุรเราะฮีมา อัลเลาะห์ทรงกล่าวไว้ว่า และผู้ใดได้กระทำในเรื่องดัง อัลเลาะห์ทรงกล่าวไว้ว่า อิลลามันตาบะยกเว้นผู้ที่กลับเนื้อกลับตัว หมายถึงเขาเคยทำความผิดมาไม่ว่าจะเป็นบาปอะไรก็ตามในอายะห์ ข้างหน้านี้พระเจ้าทรงกล่าวถึงคนที่ทำความผิดในเรื่องของ การฆ่า คนอัลเลาะห์นั้นความผิดขนาดไหนพี่น้องนักขนาดไหนฆ่าคน ดังอดีตที่เรานั้นเคยได้ยินได้ฟังกันชาย99ศพ ครบ100ศพโดยการที่เขานั้นไปถามบาทหลวงว่าเขามีโอกาสที่จะตอบะห์ตัวหรือไม่ บาทหลวงว่าไม่มีโอกาสใครไม่รับการตอบะห์ของท่านเขาก็เลย สั่งงานอีกคนหนึ่งครบ100หลังจากนั้นเขาไปพบผู้รู้ก็บอกว่าไม่มีอะไรที่จะมาขวางกันระหว่างท่านกับอัลลอฮ์ในการที่พระองค์นั้นทรงจะอภัยโทษในการตอบะห์ของท่าน แล้วเขาก็ทำการตอบะห์สุดท้ายที่สุดชายคนนั้นได้เป็นชาวสวรรค์ นะครับพระเจ้าของเราในอายะนี้อิลลามันตาบะ ยกเว้นผู้ที่ กลับเนื้อกลับตัว วะอามานะ วะอามิละอามัลันซอลิฮะและเขานั้น ศรัทธา นะครับโดยกันผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวและเขานั้น ศรัทธาและประกอบคุณงามความดีพระเจ้าบอกว่าฟาอุลาอิกะพวกเขาเหล่านี้แหละยุบัดดิลุลลอฮุซัยยิอาติฮิมฮะซะนัตพระองค์นั้นจะทรง เปลี่ยนความชั่วของพวกเขาเป็นความดี เราบอกว่าพระองค์จะเปลี่ยนความชั่วของพวกเขาเป็นความดี ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธากันคนที่เคยทำชั่ว อย่าชะล่าใจ ว่าเขานั้น ค่อยเตาบะห์ค่อยเตาบะห์ค่อยเตาบะห์ และขณะเดียวกันก็อย่าได้สิ้นหวัง ว่าเขานั้นคงจะเป็นคนดีไม่ได้แล้ว ขอแค่เพียงเขานั้น สำนึกผิดโดยกับหัวใจอันบริสุทธิ์ของเขาจริงๆ เสียใจกับการกระทำที่เขานั้นได้กระทำไปและก็ตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่ไปกลับไปกระทำบาปเหล่านั้นอีก และก็ อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกแล้วพระองค์นั้นจะทรงอภัยโทษให้กับเขาและก็จะเปลี่ยนความชั่วของเขานั้นเป็นความดี อัลลอฮฺอักบัรนี่คือความเมตตาความเป็นผู้ที่ทรง อภัยโทษให้แก่บ่าวของพระองค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นอยากลองตัวผมเองและก็พี่น้องว่าวันนี้ให้เรานั้นปกป้องตัวของเราเองและก็ครอบครัวของเราให้ปลอดภัยจากไฟนรกโดยกับการกระทำในสิ่งที่พระองค์นั้นทรงสั่งใช้ และก็ออกห่างจากสิ่งที่พระองค์นั้นทรงสั่งห้าม และก็ขณะเดียวกันอยากลองตัวผมเองและก็พี่น้องให้เตาบะห์ตัวให้สำนึกผิดในความผิดที่เรานั้นเคยกระทำมาในอดีต และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอัลลอฮฺทรง จะรับการสำนึกผิดของเราและจะเปลี่ยนความชั่วของเรานั้นให้เป็นความดีและท้ายที่สุด เรานั้นก็จะได้ไปอยู่ในสวรรค์จันทร์ฟิรดาอุส พร้อมๆกันทุกๆคนอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาติมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม